ประธานคุณทองเปลวกองจันทร์นะครับ ก็ใช้เวลา สองสาม วันในพื้นที่สกลนครก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ผู้สื่อข่าวเราตอนนี้นะคะ คุณติติยาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะ เดี๋ยวมีรายงานเข้ามาค่ะ
เชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ถนนสุขเกษมสายเศรษฐกิจสำคัญของเทศบาลนครสกลนครนะคะซึ่งกำลังโดยสารเรือของทางตำรวจน้ำนครพนมค่ะที่อำนวยความสะดวกนะคะในการพาประชาชนเข้าออกใน เส้นทางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูสภาพล่าสุดณขณะนี้กันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าระดับน้ำนั้นยังท่วมขังสูงมากบางจุดนั้นสูงถึงหนึ่งเมตรเมตรเลยนะคะ สังเกตดูนะคะว่าระดับน้ำนั้น ยัง ท่วมขังสูงเป็นบริเวณกว้างค่ะและก็ยังมีประชาชนนะคะติดอยู่บนชั้นสองจำนวนหนึ่งจากการพูดคุยกับชาวบ้านที่ติดอยู่ชั้นสองนะคะหลายคนค่ะให้เหตุผลว่าไม่สามารถอพยพหนีน้ำท่วมได้ทันค่ะเพราะว่าประตูบ้านนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะบริเวณนี้นะคะเป็นเขตเศรษฐกิจประตูส่วนใหญ่คือประตูเหล็กแล้วประตูจะใช้ระบบรีโมทค่ะเมื่อน้ำท่วมการไฟฟ้าจำเป็นที่จะต้องตัดกระแสไฟฟ้านะคะทำให้ประตูเหล็กเนี่ยซึ่งต้องเปิดด้วยรีโมท ไม่สามารถเปิดขึ้นได้ค่ะประชาชนก็เลยต้องติดค้างอยู่ภายในบ้านนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่ารถบรรทุกหกล้อค่ะน้ำยังท่วมสูงเกือบจมทั้งล้อเลยนะคะแต่ก็มีสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าระดับน้ำนั้นก็เริ่มที่จะลดลงแล้วนะคะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรือที่เราโดยสารมาค่ะก็มีพี่วิไลลักษณ์นะคะเดินทาง มาจากกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะที่อาศัยอยู่ด้านใดด้านในนี้หลายหลายคนเลยใช่ไหมคะ
ชุมชนท่าดุมสองค่ะ
อยู่ชุมชนอะไรนะคะ
ชุมชนท่าดุมสองค่ะ
ท่าดุมสองตอนนี้เนี่ยสภาพที่ได้รับฟังจากทางญาติเนี่ยสภาพบ้านเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอกันเลยมาจากกรุงเทพ
ยังค่ะยังติดต่อใครไม่ได้เพราะว่าไฟฟ้าดับ แบตเตอรี่สงสัยว่าแบตเตอรี่คงจะหมดกันค่ะ
หมดด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วจาก ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันสภาพบ้านสภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
จาก ความเป็นอยู่คือตอนนี้คุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็นำท่านขึ้นชั้นสองของบ้าน
อืม
แล้วก็การดำรงชีพขั้นตอนแรก
ค่ะ
ก็ไม่มีอาหารเพราะว่าไม่ได้เตรียมการ
อืมค่ะ
ก็ได้ความอนุเคราะห์จากปภและตำรวจน้ำเข้าไปส่งอาหารปรุงสุกแล้วก็อาหารแห้งบางส่วนค่ะ
อืม ค่ะแล้วในค่ะ
ระดับน้ำก็อยู่ประมาณเอวความสูงของผู้ชายค่ะ
ยังเอวอยู่ อืมค่ะแล้วในเรื่องเอ่อห้องน้ำการอาบน้ำ
น้ำไม่ไหลประปาโดนตัดไฟฟ้าโดนตัด
อืม
ก็ยังไม่ทราบว่าต้องดำรงชีพกันเช่นไรเหมือนกันค่ะเพราะว่า ติดต่อกันไม่ได้ ค่ะ
อืมค่ะจากการพูดคุยก่อนหน้านี้นะคะพี่วิไลลักษณ์เป็นอาสาสมัครป้องกันเอ่อ
ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนของปภค่ะ
อ๋อประสบภัยเองเลย
ก็ประสบภัยเองค่ะก็มาดูครอบครัวเสร็จแล้วก็จะลงทำเป็นจิตอาสาร่วมด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
เราเป็นจิตอาสาของพ่อนะคะ
ค่ะ เห็นวันนี้ที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้เตรียมอุปกรณ์
ค่ะ
มาด้วย
มีค่ะ
ค่ะ เตรียมอะไรมาบ้างคะพี่
ก็มีไฟฟ้ามีเขาเรียกตะเกียงสนาม
ตะเกียง
แล้วก็ไฟฉายสนามไม่ติด
อืมค่ะ
ก็ติดติดตัวมาตลอด
ค่ะ
เพราะว่าต้องต้องใช้พื้นที่จริง
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ติด แต่ว่าสำรองแบตเตอรี่อยู่ค่ะ
ก็คือเนื่องจากว่าที่บ้านไม่มีไฟฟ้านะคะ ก็เลยจำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์ส่องสว่างมาด้วย
จากกระเป๋ารวมยาก็กลายเป็นกระเป๋ารวมเครื่องแสงสว่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับดาบตำรวจชัชวาลนะคะ พี่ท่านเป็นตำรวจมาตำรวจน้ำนครพนมเดินทางมาช่วยเหลือประชาชนได้เข้าวันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะ ค่ะ พี่ชัชวาลค่ะ
ก็ไฟฟ้ากับน้ำไม่ไหลครับ เป็นลำบากของชาวบ้านมากครับ ก็สงสัยเพื่อความปลอดภัยของประชาชนไฟฟ้าเลยต้องตัดนะครับ
ค่ะ
ก็น้ำน่าจะลดลงในวันนี้แหละครับ เพราะว่าฝนไม่ตกแล้วนะครับ ถ้าฝนไม่ตกอีกนะครับครับ
อืมค่ะแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปชมภาพมุมสูงในเขตเทศบาลนครสกลนครสดๆกันเลยนะคะว่าสภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะค่ะแล้วก็ภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะคือภาพล่าสุดค่ะในเขตเทศบาลนครสกลนครค่ะจะเห็นว่าถนนทุกสายทุกตรอกซอกซอยนะคะน้ำยังคงท่วมสูงทุกสายค่ะแล้วก็มีสภาพกลายเป็นคลองน้ำนะคะแต่ว่าวงกว้างของบริเวณถนนที่ถูกน้ำท่วมนะคะก็เริ่มแคบลงแล้วค่ะถ้าคิดเป็นระยะทางวงน้ำท่วมที่แคบเข้ามานะคะก็จะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าด้านบนเหนือเมืองขึ้นไปก็คือหนองหานค่ะเป็นจุดรับน้ำจากเขตเทศบาลที่ยังเอ่อล้นนะคะแต่ว่าระดับน้ำนั้นก็ยังคงท่วมสูงค่ะซึ่งในจังหวัดสกลนครนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะตั้งแต่สามทุ่มจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะก็มีฝนตกลงมาแต่ว่าก็เริ่มแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็ตกอีกครั้งหนึ่งตอนประมาณตีสามตีสี่นะคะแต่ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะเพราะว่าน้ำจากเทือกเขาภูพานนั้นไม่ได้ไหลลงมาสมทบในเขตเทศบาลนครพนมอีกนะคะค่ะขณะที่เมื่อวานนี้นะคะนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ขออภัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะท่านได้เดินทางมายังท่าอากาศยานสกลนครแล้วขึ้นรถบรรทุกขนาดใหญ่ค่ะลงสำรวจรันเวย์สนามบินนะคะโดยพบว่ารันเวย์นะคะไม่ถูกน้ำท่วมแต่ว่าแท็กซี่เวย์และก็ขอบรันเวย์ยังถูกน้ำท่วมสูงค่ะซึ่งจะต้องประชุมร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด หาวิธีน้ำออกจากบริเวณสนามบินค่ะอาจสูบหรือ หก ระบายน้ำนะคะเบื้องต้นค่ะท่าอากาศยานสกลนครได้ คืนวัน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้หรือว่าปิดถึงวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งค่ะ แม้ว่ารันเวย์จะไม่ถูกน้ำท่วมนะคะแต่ว่า เนี่ยค่ะจะต้องนำอุปกรณ์มาตรวจสอบ ความแข็งแรงของรันเวย์เพื่อ ให้เป็นไปตามมาตรฐานค่ะ